สำหรับเคสวันนี้ก็ ลูกเอาเลยข้ามไปเลย พ่อแม่ของลูกเป็นคนจีน มีลูกด้วยกันหกคนชายสามหญิงสาม พ่อเป็นคนดี แต่มีปัญหากับเจ้าของงานที่พ่อทำงานด้วย
ครับ
นี่แปลกนะ
อ๋อ
พอมีปัญหาพ่อก็เลยหันมาดื่มเหล้า
อ๋อ
เมาไม้จนไม่ได้สติ
ครับ
มันแปลกนะดีใจก็ดื่ม
ครับ
เสียใจก็ดื่ม
ครับ
พอเมาก็จะตีแม่
อ๋อ
ดีใจก็ไปนรกเสียใจก็ไปนรก
ครับ
ตีพี่ทั้งห้าคนแต่ไม่ตีลูก
อ๋อ
ลูกที่นี่คือผู้ส่ง case study
ครับ
เพราะลูกเป็นน้องสุดท้อง ต่อมาพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคฝีที่คอ พี่สาวคนโตพูดเสมอว่าลูกโชคดี พ่อตายตอนลูกอายุสามขวบ ลูกเลยไม่เจอมือเท้าของพ่อ
โอ้โห ครับ
แม่เป็นอัมพาตครึ่งซีก
โอ้
ขยับตัวได้ครึ่งตัว
ครับ
ต้องให้อาหารทางสายยาง ลูกดูแลแม่แบบสุดชีวิต หมอให้อาหารวันละสามเวลา แต่แม่ทานเก่งลูกจึงให้ทุกสี่ชั่วโมง
ครับ
ทุกวันลูกต้องนอนต่อตอนตีสามครึ่งตื่นเจ็ดโมงเช้าจนกระทั่งแม่สิ้นใจ
โอ้
ช่วงที่ท่านป่วยลูกเองก็สวดคาถาชินบัญชร ตอนเช้าก่อนแม่สิ้นลูกนั่งสับประงก เห็นหุ่นขี้ผึ้งตัวหนึ่งถูกมัดด้วยด้ายสายสิญจน์
ครับโอ้
คงฝันไปเนี่ย
ครับ
พอนั่งสับประงกเนี่ย
ครับ
ฝันไป
ครับ
ลูกคิดว่าต้องมีใครมาทำอะไรกับแม่ จึงลุกขึ้นสวดมนต์ทุกบทที่รู้จัก
โอ้
และขออุทิศส่วนบุญให้แม่หมดให้แม่ไปดีและหลุดจากมีดดาบคาถาอาคม
ครับ
ขณะใกล้หมดลมลูกบอกแม่ว่าแม่เป็นคนดีต้องไปสวรรค์ ไม่นานแม่ก็สิ้นลมโดยสงบสะอาด ใบหน้าท่านยิ้มแย้ม คือพอละโลกใบหน้าท่านยิ้ม
ครับ
ก่อนจะเผา ได้เปิดโลงมาดู ยังเห็นรอยยิ้มแจ่มใสประทับตาประทับใจอยู่เสมอ
อ๋อ ครับ
ลูกมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญด้วยกันในวันสลายร่างคุณยาย ได้ช่วยกันเป็นผู้นำรถจัดรถมาสิบห้าคัน
โอ้
บอกบุญอะไรเพื่อนคนนี้ก็จะทำหมดทุกบุญ
ครับ
และจะมาวัดเฉพาะงานบุญใหญ่เพราะทางบ้านเขาไม่เห็นด้วย แต่เขาก็ยังมาช่วยลูกทำหน้าที่ เขาได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมภายในหนึ่งเดือน
ครับ
ที่ทราบข่าวว่าเป็นเนื้อร้ายนี้พอทราบข่าวเป็นเนื้อร้ายหนึ่งเดือนนั้นก็ละโลกเลย
ครับ
เขารักบุญทำบุญมาทุกบุญ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลูกได้ไปเยี่ยมและบอกให้เธอ นึกถึงหลวงปู่คุณยาย
ครับ
เธอก็พยายามยกมือพนม ลูกบอกให้ไปอยู่ชั้นดุสิตบุรี
<laughs>
แต่เธอบอกว่าขออยู่แค่ชั้นที่สาม
ครับ
สักพักก็หมดลมอย่างสงบ
ครับ
เออดีเหมือนกันนะมีต่อรองได้ฮะ บอกให้ไปชั้นสี่ ไม่เอาเอาไปแค่ชั้นสาม
ครับ
ลูกได้รับหลานสามคน ที่ พ่อกับแม่เขาเลิกกันเอามาเลี้ยงเอาไว้
ครับ
ต่อมา หลานคนเล็กตกน้ำตายตอนอายุสิบเอ็ด
ครับ
ปี หลานคนโตถูกรถชนตาย
โอ้
ตอนอายุสิบหก หลานสาวที่เหลืออยู่คนเดียวก็หนีออกไปโอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้โห
หมดกังวลเลย
ครับโอ้ โอ้โห
หนีไปหมด
ครับ
คำถามก็พ่อของลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ แม่ของลูกตายแล้วไปไหนทำไมตอนตายจึงยิ้มสวย
ครับ
ลูกทำกรรมอะไรมาคะจึงต้องมานั่งเลี้ยงหลานทำไมหลานต้องจากไปทั้งสามคน
ครับ
หลานจากไปก็เพราะเขามีแบบวิบากกรรมของเขาจ้า แล้วเราก็ ปลอดกังวล ที่เลี้ยงหลานก็เพราะว่าสงสารหลาน
ครับ
เลยเอามาเลี้ยง เพื่อนลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ ทำไมลูกจึงถูกพี่ชายทุบตี ลูกจะหมดหนี้สินและหมดกรรมเมื่อไหร่ หมดหนี้สินตอนที่ใช้เขาหมดนั่นแหละ แหมไม่น่าถามเลย <laughs> หมดกรรมเมื่อไหร่ หมดกิเลสก็หมดกรรม
ครับ
หมดกรรมก็หมดวิบาก
ครับ
ต้องหมดกิเลสแหละถึงจะหมดกรรมเขาถามว่างี้
ครับ
เหมือนนาโอมิถามแม่เขาฝากมาถามว่า หลวงพ่อขาแม่ถามว่าเมื่อไหร่แม่จะรวย
อืม
แม่จะรวยตอนที่แม่มีเงินเยอะๆ
ครับ
นาโอมิบอกหนูงงเลย สาวน้อยห้าขวบ พ่อตายแล้วอายุสี่สิบห้าปีด้วยฝีที่คอ
ครับ
ตายแล้วก็ดิ่งไปมหานรกขุมห้าทันทีด้วยกรรมดื่มสุรา
ครับ
กำลังโดนนายนิรยาบาลรุมกันจับกรอกน้ำกรดสีดำอยู่ มีความทุกข์ทรมานมาก จะต้องอยู่ในขุมนี้อีกยาวนานมาก
ครับ
นานทีเดียวนะลูกนะ หกพัน กว่าล้านล้านปีมนุษย์
ครับ
ที่อายุสั้นเพราะกรรมในอดีต เคยด่าว่าบิดามารดา
อ๋อ
เลยเป็นฝีที่คอ
ครับ
และก่อกรรมดื่มสุราในปัจจุบันด้วย ทั้งสองกรรมมารวมกันจึงทำให้อายุสั้น
ครับ
ต้องทำบุญทุกบุญ และปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย จึงจะไปช่วยพ่อได้ อย่างที่คุณยายจารย์ไปช่วยพ่อล่ะจ้า แม่ตายแล้วยิ้มสวย เพราะแม่เห็นคตินิมิตของตัวเอง
อ๋อ
ท่านเห็นตอนใกล้จะตาย
ครับ
ท่านเลยยิ้ม ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นอากาศเทวา
อ๋อ
มีวิมานเป็นทองสวยงาม
ครับ
จำได้ไหมอากาศเทวา
ครับ
มีวิมานสูงกว่าพื้นโลกหนึ่งโยชน์สิบหกกิโล
หนึ่งโยชน์ครับ ครับ
แม่ตายเพราะหมดอายุไข ไม่ได้โดนคุณไสยอย่างที่คิด
ครับ
คุณไสยอย่างที่คิด คุณไสยนี่ อย่าไปสนใจนะลูกนะ ทำคุณน่ะ ให้ใสๆเนี่ย
ครับอืม
ใจใสๆและคุณจะใส
ครับ
ความใสนั่นจะมีคุณสำหรับคุณนั่นแหละ
อืม <laughs>
เรายึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไม่ต้องไป
ครับ
ระลึกนึกถึงเรื่องนั้นเลย นะจ๊ะ ที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบัน
โอ้
เพราะกรรมที่เคยไปสนับสนุนให้คนกินเหล้าทั้งทางตรงและทางอ้อมเช่น แจกเหล้าเขามั่ง
ครับ
ซื้อเหล้าให้บ้าง
ครับ
ทำกับแกล้มให้บ้าง เศษกรรมนี้ก็ทำให้เจอแต่คนขี้เมา
อ๋อ
คนเมาเหล้าขาดสติ
ครับ
เจอทั้งพ่อขี้เมาพี่ขี้เมา
อืม
เพื่อนขี้เมา
โอ้
คนเมาเหล้าแล้วขาดสติจะทำบาปอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละจ้ะ
ครับ
ส่วนเพื่อนเห็นคตินิมิตของตัวเอง เห็นบริวารมารอรับ
ครับ
นำราชรถมา บุญในตัวก็บอกว่าไปอยู่ได้แค่ชั้นสามคือชั้นยามา
อ๋อ
เพราะฉะนั้น จะไปบอกให้เขาไปดุสิตเนี่ยเขารู้ตัวเขา
อ๋อ
บุญในตัวเขาสอนเขา
ครับ
ที่เป็นมะเร็งที่เต้านมก็เพราะกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตจ้า นี่ก็ case study ย่อๆสำหรับวันนี้